の熱で温められた熱水とか温水を今の技術でせんメートルとかせんごひゃくメートルボーリングする技術ができましたので、
はい。はい。はい。
このように穴を掘って温泉を組み上げて。
組み上げてんですね。
はい。で、こっちは火山の熱、
うーん。はい。
あの、マグマの熱。
ああ、じゃあここのゲロはですね、こち
はい。
らですね。
はい。
確かそうですよね。
はい。ゲロはですね、
ええ。
あの、こちらの方角になるんですけど、
ええ。
湯ヶ峰というじゅうまん年前に爆発した火山があって、
ええ。ええ。
そこのまだ冷え切ってない熱で温められている火山性の温泉です。
温泉なんですね。えーマグマがこう上がってきて、その地下水が温められて、で、今見てきたような川にね、湯気が出てますけど、ああいうのがこう上まで地上に上がってきてるってことですね。
はい。そうですね。はい。うん。で、雨とか雪とかそういった地下水が
ええ。
沈んでいって、
はい。
今度はマグマの熱で温められて、
温められて、うん。
温泉になって地表に湧き出してくるまで、
うん。ええ。
下呂温泉の場合は
え
よんじゅうねん以上。
え。よんじゅうねん。
はい。で、今晩入られる温泉は
はい。
よんじゅうねんまえに沈んでいった地下水が出てきたという。
ああ、すごいことですね。น้ำร้อนนะครับที่เราอาบน้ำได้วันนี้สมัยสี่สิบปีก่อนครับน้ำมาจากสมัยสี่สิบปีก่อนจากใต้ดินครับใช้เวลาสี่สิบปีถึงจะออกมาข้างนอกครับそうなんですか。貴重なものですね。
はい。で、自然っていうのはすごい力ですよね。
うん。
ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าสำหรับออนเซ็นแล้วเขามีกฎด้วยนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวอากิจะขออธิบายกฎหมายเกี่ยวกับออนเซ็นนิดนึงค่ะ เขาว่ากันว่าถ้ามีน้ำหรือว่าไอน้ำที่ผุดออกมาจากพื้นดิน แล้วมีอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบห้า องศา เขาก็ถือว่าเป็นออนเซ็นแล้วค่ะ แต่ในกรณีที่องศานั้นไม่ถึง ยี่สิบห้า องศา แต่ถ้าเกิดมีแร่ธาตุหนึ่งใน สิบเก้า ชนิดอยู่ในนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นออนเซ็นเหมือนกันค่ะ
これですか。
はい。
これは下呂温泉ですね。これอันนี้น้ำของเอ่อน้ำน้ำพุร้อนของเกโร温泉ครับของเกโรที่นี่ครับこれですね。
はい。
はい。はい。変わらないですね。変わりました、これ。
え、ちょっと、あの、
ブルーかな、
そうですね。
ちょっと。
はい。じゃあ今度、こっちやってから説明しましょう。
はい、わかりました。
こちら玉川温泉次で。
玉川温泉。
はい。
อันนี้น้ำร้อนของน้ำแร่เอ่อน้ำน้ำพุร้อนของธรรมกาวะครับ จังหวัดอากิอากิตะครับですね。
ちょっと紙につけても大丈夫です。
いいですか。あ、はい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 。赤くなりました。
で、これで赤くなったのが酸性。
はい。これ酸性なんですね、赤くなるってこと。
ええ、こういうふうに緑とかグリーンになるのがアルカリ
アルカリ性。
ですね。はい。で、アルカリ性の温泉は、あの、肌についている、あの、油脂とかなんかを溶かして、あの、肌を清潔にします。
はい。はい。はい。ええ、ええ、
そして、あの、体への浸透力が強いものですから、
ええ、ええ。
お風呂から上がった後に、
ええ、うん。
あの、肌が、あの、みずみずしくなる。
ああ、だから肌きれいになったんだ、ツルツルで。
うん、下呂温泉ツルツルですね。
ええ、
で、酸性の温泉はどちらかというと、
うん。
あの、肌を引き締めて、そして殺菌力があるから、
ええ。ああ、
水虫とか、あの、皮膚病なんかをな治そうという場合は酸性で。
水虫。ああ、酸性。あの、アトピーとかね、ありますね。
そうですね。ええ、ええ、ええ。はい、はい。で、美人になろうと思ったらアルカリ性の温泉。
あ、それは酸性がいい。ああ、美人ならアルカリ性。
はい。
じゃあもうみんなアルカリ性も今求めてますね。
<laughs>
はい。じゃあ別に美人っていうか、まあ男が入ってもアルカリ性で肌がツルツルになる。
そうですね。
本当ですよね。
ええ、ええ。
แล้วก็温泉นะครับมีสิบชนิดน้ำมีสิบชนิดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับแล้วก็ที่เกโรนะครับออนเซ็นทันจุงออนเซ็นออนเซ็นซิมพูครับซิมพูนี่ครับข้างในดูได้ไม่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แค่ออนเซ็นก็มีตั้งหลายชนิด มีตั้งเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวข้องกับออนเซ็นเลยแหมพอเยอะขนาดนี้ก็อยากจะรู้แล้วว่าสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วออนเซ็นนั้นสำคัญขนาดไหน ตั้งแต่สมัยก่อนมาแล้วนะคะ สถานที่อาบน้ำหรือสถานที่ที่แช่น้ำออนเซ็นเนี่ยถือได้ว่าเป็นสถานที่ของการสื่อสารของชาวบ้านหรือคนในเมืองกันค่ะ ในชีวิตประจำวันทุกคนยุ่งเหยิง แต่พอถึงเวลาอาบน้ำก็มาเจอหน้ากันทักทายกัน แล้วนอกจากนี้ออนเซ็นยังถือได้ว่าเป็นการรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ จะรักษาได้มากน้อยขนาดไหน ก็ลองคิดดูสิคะ ว่ารัฐบาลถึงกับสร้างโรงพยาบาลออนเซ็นขึ้นมาเลย ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ก็มีผู้คนมาใช้บริการถึงปีละ สิบห้า ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ออนเซ็นอย่างมีประโยชน์จริงๆค่ะ จะว่าไปแล้วสำหรับคนญี่ปุ่นอาจจะคล้ายๆกับการนวดแผนไทยแบบบ้านเราไงคะ
ครับแล้วข้างในก็มีออนเซ็นน้ำเอามาด้วยすごいですね。細かいですね、日本は。วันนี้ผมกำลังจะลองดูทำอุคิโยเอะครับอุคิอุคิอุคิโยเอะอุคิโยเอะครับนะครับถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวผมค่อยๆให้ดูครับมีมีกระดาษอันหนึ่งผมจะทำโปสการ์ดครับโปสการ์ดที่สวยๆครับจดหมายหนึ่งครับหนึ่งครับทำสี อันนี้หมึกสีแดงฮะหมึกสีแดง ทาที่นี่ที่นี่เนาะ ทาที่นี่ฮะ หมึกสีแดงครับ เออ ทับไว้ข้างบนแล้วก็ ให้หมึกติด แล้วก็ เอาแข็งๆฮะ ที่สีแบบนี้ นะครับ อันที่สองครับ ใช้หมึกสีฟ้า สีฟ้าครับ ครับ ที่เมื่อกี้สีแดงแล้วแล้วก็ทับไว้อีกอีกอีกสีครับอีกสีฟ้าอีกอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ ให้ติดสี อืม 面白い面白いなこれ。ピュン。อืมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยว เขียนตัวหนังสือญี่ปุ่นนะคันจิ เขียนอะไรยังอ่านไม่ได้เลย โอเคครับ ไป แล้วก็ให้ติดสี よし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  ตีนี่นี่นี่ ได้หรือเปล่าวะผมไม่รู้ ปิ้ว โด โอ้ ได้ภาพออนเซ็นของเกโรครับเขาเขียนว่าเอหนึ่งในสาม ของประเทศญี่ปุ่นนะครับออนเซ็น 草津อาริมะ草津และก็เกโรครับ นี่หนึ่งเอ่อสามของประเทศญี่ปุ่นนะฮะออนเซ็นที่มีชื่อเสียงนะครับ
旅の日本語コーナー、ภาษาญี่ปุ่นสำหรับเดินทาง
一般に使われる日本語を紹介いたします。にゃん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 。
สำหรับภาษาญี่ปุ่นที่เราจะมาสอนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่ายาโดะ ยาโดะนั้นมีความหมายว่าที่พักค่ะ
宿、宿。
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชี้ให้ชัดเจนเลยว่าอยากจะพักในที่แบบไหน ก็มีให้เลือกสองประเภทนะคะ นั่นก็คือเรียวกัง เรียวกังคือบ้านพักในสไตล์ญี่ปุ่น แบบที่เราเห็นในหนังกันค่ะ เป็นปูเสื่อทาทามิ แล้วก็มีฟูกปูนอนบนพื้นแบบนั้นแหละค่ะ
旅館、旅館。
แต่ถ้าเกิดอยากจะอยู่เป็นโรงแรมแบบที่เราคุ้นเคยกัน ก็ให้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าโฮเทรุ ให้ทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษว่าโฮเทรุคำว่าโฮเทรุนี้เป็นการทับศัพท์ของภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็คือ hotel แต่ว่าด้วยสำเนียงญี่ปุ่นจะกลายเป็นโฮเทรุนะคะ
ホテル、ホテル。